จักหน่อยแหน่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ติดภารกิจแนวนั้นแนวนี้อยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ แล้วมื้อนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีกะสิเอาคะน้ามาลงเด้ พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยนะ ก็คือว่ามันนั่น พ่อแม่พี่น้อง มันแบบที่ว่ามันตาย เอ้า เว้ากันง่ายๆ ซะ มันตาย มันบ่เกิด นั่น ป้าตุ้ยกะปี เดี๋ยวป้าตุ้ยกะปีสิเอาคะน้ามาปลูกแซมต่ออีกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มีเบี้ยอยู่ มีเบี้ยอยู่ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง นี่ ป้าตุ้ยกะปีเอาต้นกล้าคะน้ามาลงอีก ที่เฮาเอาลงไว้น่ะ มันตาย พ่อแม่พี่น้อง มันตายเนาะ ป้าตุ้ยกะปีเอามาลง
แม่งหมวกไม่รู้ไปไหนเว้ย งง
ก็เห็นภาพอยู่อันรถนั่นล่ะ เอามาลงเพิ่ม พ่อแม่พี่น้อง เอาลงเพิ่ม เอาลงเพิ่มเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ถอนหญ้าเหรอคะ บ่ บ่แม่น บ่ได้ถอนหญ้าค่ะ ป้าตุ้ยกะปีบ่ได้ถอนหญ้า ก็คือว่าป้าตุ้ยกะปีอะ เอาเบี้ย คือเอาต้นกล้าของคะน้าค่ะ ต้นกล้าคะน้ามาลง ค่ะ เนี่ย นี่ พ่อแม่พี่น้อง นี่ ต้นกล้านี่ ป้าตุ้ยเพาะเอาไว้ ป้าตุ้ยเอามาลง เอามาปลูกแล้ว มันคือมันตาย ป้าตุ้ยเอามาปลูกไว้เที่ยวก่อนน่ะ มันตาย ป้าตุ้ยกะปีก็เลย นั่น เอามาใหม่ เอามาปลูกใหม่ โอ้ย ตอแหล ดื้อด้าน จ้ะ นี่ ป้าตุ้ยกระปี๋ก็นั่ง นั่ง นั่ง นั่งยองๆ ไม่ค่อยจะได้ ต้องใช้เก้าอี้ เอาเก้าอี้มา อันนี้ นั่งปลูก บ่แม่นอันนี่เด้อ บ่ได้ถอนหญ้า บ่ได้ถอนหญ้า พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกระปี๋ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม นี่ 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 พ่อแม่พี่น้อง ปลูกเพิ่ม นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้อง คือแบบมันตายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มันตาย เราก็ปลูกเพิ่ม เพิ่มไอ้ ให้มันนั่น เรามีต้นกล้า ต้นกล้าอยู่ ใส่เข้าไป ค่ะ ใส่เข้าไป ที่เรามีไม่เยอะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่มีบ่หลาย ที่มีหน่อย ที่มีเล็ก ที่มีน้อย อยากปลูก